ฮัลโหลดีครับ วันนี้ผมจะมาใช้รถส่วนตัวของเราในการทำภารกิจ เราจะมาดูกันว่าผมจะเสียค่าซ่อมไปเท่าไหร่ และผมจะโดนค่าน้ำมันไปเท่าไหร่ ก่อนอื่นเราต้องเลือกด่านที่มีระยะทางที่สั้นที่สุด เพราะว่าการขนของครั้งนี้คือเราต้องเดินทางออกจากบ้านของเราไปที่ที่รับของก่อนที่จะขับไปส่งณจุดหมาย และแมปอาร์เจนตินานี้เป็นแมปที่เล็กที่สุด เพราะฉะนั้นผมจะพยายามเอาน้ำหนักไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ก็จะไม่ให้เป็นสีแดงนะครับ เพราะถ้าน้ำหนักเกินนั่นหมายถึงความเสี่ยงที่ยางจะระเบิด แล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ และนี่ก็จะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่จะทำให้เราประหยัดงบ แล้วก็ได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย โอเคครับ ผมได้รับงานมาแล้วในแมปอาร์เจนตินา แล้วก็ต้องออกจากบ้านไปรับของ ก็น่าจะไม่ไกล อันไหนคือรับของวะ น่าจะอันล่างมั้ง คิดว่าน้ำมันถังเดียวก็น่าจะพอนะ ขับรถกลางคืนภายในเกมเนี่ยต้องเปิดไฟสูงค้างไว้นะ เพราะว่ารถแบบไฟท้ายคือแบบมันต้องเข้าระยะประชันชิดถึงจะเห็น mark map ครับ อะไรคือขึ้นระยะห่างแต่ไม่ขึ้นเส้นทางวะเนี่ย ชิปแล้วมาผิดทาง รู้สึกลางไม่ดีตั้งแต่เลี้ยวออกจากบ้านแล้วล่ะ แต่ก็จะพยายามขับให้ safe ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เห็นไหมดีนะเช็ค map ก่อน ถ้าเกิดขับแบบไม่ได้เปิด map นะ คือแบบเลยอ่ะ บอกเลยเบรกไม่อยู่ เราก็แตะปล่อยแตะปล่อยช่วยระบบ ABS นะ เบรกกะยางมันจะได้ไม่ร้อนเกิน ขับรถเหมือนขับรถราคา 10 ล้านนะ แต่จริงๆ ถ้าเกิดชนขึ้นมาเนี่ย ค่าซ่อมมันก็พอๆกับค่ารถนะบอกเลย ขับเพลินเกือบเลยโค้งขวาเลยอะ เฮ้ย ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยวะ นี่ขนาดขับตอนกลางคืน ขับตอนกลางคืนมันต้องอันตรายกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ นี่มันเหมือนแบบขับไปจะหลับไปยังไงก็ไม่รู้ ถึงที่ขึ้นของแล้ว ถึงไวกว่าที่คิดฮะ ปกตินี้มันจะนานกว่านี้นะ เลี้ยวเข้าผิดทางในอินดี้ ทำไมอะ จะพ้นไหมเนี่ย น่าจะพ้นแล้วมั้ง ไม่มีเสียง ด้านหลังก็รอด มาแล้วก็เดี๋ยวจอดรับของก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราต้องไปส่งที่โรงของ ก่อนไปก็โคนิจิวะ เป็นสิริมงคล
ปัญญาอ่อนชิบหายเลย
ก็ก่อนออกเดินทางก็ขอดูแมปก่อนแป๊บหนึ่ง ก็คือเลี้ยวออกมาแล้วก็ยิงยาวเลย ประมาณสี่แยก สี่แยก สี่ที่ คราวนี้แบบถ้าเกิดเบรกไม่ทันหรือว่าจะเกิดเหตุอะไรผมจะพยายามไม่ซีดแล้วนะ ไม่รู้ดิมันติดเป็นนิสัยอะ แบบปกติแบบไม่ค่อย react เท่าไหร่ ส่วนใหญ่แบบ react เงียบๆอะไรเงี้ย บางทีมันก็พูดออกมาเอง ไม่รู้พี่ชายเป็นปะ แต่ผมว่าผมน่าจะแปลกที่สุดแล้วมั้ง น่าจะแปลก ของแปลกของแปลกที่สุดอะ Stranger อะ เดี๋ยวลองถอยเข้าช่องแบบนี้ ก็ง่ายนะ ถ้าเกิดไม่ใช่แบบเป็นหัวลากอะแต่หัวลากอะยากมากเลย ยิ่งหัวลากที่ว่า3ตอนนะอันนั้นโคตรยากเลย จอดตั้งแต่เล่นมารู้สึกว่าจอดสำเร็จแค่ครั้งเดียวเองมั้ง